สวัสดีค่ะ พิงกี้สไตล์เองนะคะ วันนี้พิงจะมาแชร์ทรงผมแนว วาย ทู เค ไปเข้าดาวปีใหม่กันค่ะ วันนี้พิงจะมาแชร์ทั้งหมดสองทรงนะคะทุกคน เรามาเริ่มที่ทรงแรกกันเลยดีกว่า เล็บตามนี้เลยค่ะ อ่ะทรงแรกนะคะ ทรงที่พิงจะทำเนาะ มันจะเป็นปล่อยผมนะคะ แล้วก็มีถักเปียสองข้างเล็กๆอย่างนี้นะคะ มันจะไม่เล็กมากนะ มันจะมีความแบบเห็นชัดว่าเป็นเปียเนาะ อ่ะเราเริ่มกันที่ข้างแรกเลยนะทุกคน พิงจะแบ่งช่อผมนะ พิงจะไว้ปลอยข้างหน้านิดนึงนะทุกคน เพื่อให้แบบดูความแบบบังหน้านิดนึงเนาะ ปิดแก้มนิดหน่อยอะไรเงี้ย พิงจะจับช่อประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ถักเปียนะคะ พิงจะแบ่งทั้งผมเป็นทั้งหมดสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ พิงจับช่อเรียบร้อยแล้วนะ พิงจะทับซ้ายทับขวานะคะ แล้วก็ถักยาวลงมาถึงปลายผมเลยนะ ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย ผมพิงจะมีความไม่เท่ากันนิดนึงนะทุกคน พิงจะสุดปลายที่ตรงนี้นะคะ อ่ะ พิงจะสุดที่ตรงนี้นะ เพราะว่าผมพิงยาวไม่เท่ากันเห็นไหม มันจะสุดตรงนี้เลย แล้วก็เอาหนังยางมามัดได้เลยนะ เราก็จะได้ข้างแรกเรียบร้อยแล้วเห็นไหม น่ารัก เราก็จะจับอีกข้างหนึ่งนะทุกคน เราจะไว้ผมข้างหน้านิดนึงเนาะ แล้วเราก็จับผมเป็นสามช่อเหมือนเดิม อ่ะ พิงแบ่งผมประมาณนี้นะ ช่อที่หนึ่งนะ ช่อที่สองและสาม แล้วเราก็ถักเปียนะคะ ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา ถักยาวลงมาจนถึงสุดเลยนะ พิงจะมัดให้มันเท่าๆกันทั้งสองข้างนะคะ แล้วผมพิงก็สั้นไม่สั้นยาวไม่เท่ากันนะทุกคน พิงจะสุดที่ตรงนี้เลยนะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ ทรงผมทรงแรก ไปเข้าดาวปีใหม่แนว วาย ทู เค หน่อยๆนะคะ มันก็จะแบบถักเปียสองข้างเล็กๆอย่างนี้เนาะ แบบมีความแบบเก๋ๆชิคๆ เป็นยังไงคะทุกคน น่ารักไหม ชอบไม่ชอบอย่าลืมบอกด้วยนะคะ แล้วเราไปดู finish look นี้กันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง เรามาต่อกันที่ทรงที่สองกันเลยค่ะ เล็บตามนี้เลยนะทุกคน ทรงที่สองของพิงเนี่ย เราจะแบบมัดผมสองข้างอย่างนี้เป็นน้องแกะเนาะ แล้วก็แต่ละข้างเนี่ยเราจะถักเปียทั้งหมดสามช่อนะคะ เราเริ่มจากการแบ่งผมครึ่งหัวก่อนเลยนะ อ่ะ ตอนนี้พิงก็แบ่งสองข้างแล้วนะคะ พิงจะมัดต่ำนะทุกคน เราจะมัดต่ำตรงนี้ อ่ะ พอเราจับช่อได้เสร็จปุ๊บนะคะ พิงก็จะมัดข้างแรกก่อนนะ อ่ะ พอเรามัดข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็จะมัดอีกข้างหนึ่งนะคะ มัดเหมือนกันเลย มัดต่ำนะทุกคน เราก็จะได้สองข้างแล้วค่ะทุกคน แต่ละข้างเนี่ยเราจะแบ่งผมเป็นทั้งหมดสามช่อนะคะ เพื่อถักเปียทั้งหมดสามเส้นค่ะ อ่ะ พิงเอาเส้นแรกก่อนนะ นี่คือช่อแรกของพิงนะคะทุกคน พิงก็จะแบ่งช่อแรกของพิงแบ่งเป็นสามเส้นนะ เพื่อเอามาถักเปียนะคะ อ่ะ พอเราแบ่งสามเส้นเสร็จปุ๊บเราก็ถักเปียเหมือนเดิมเลยนะคะ ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวานะทุกคน ถักเปียจนสุดปลายผมเลยนะคะ พอเราถักเสร็จหนึ่งเส้นนะ เราก็จะเอาหนังยางมัดนะ เรามาดูช่อที่สองกันนะ เราก็แบ่งผมเหมือนเดิมเลย เราก็จะเอาผมที่เราแบ่งเนี่ย แบ่งเป็นสามช่อเหมือนเดิมเพื่อถักเปียนะคะทุกคน และพิงก็จะถักขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวาเหมือนเดิมนะคะ พิงก็จะถักเปียจนสุดผมเหมือนรอบที่แล้วเลยนะคะ แล้วก็หนังยางมัดเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ก็ช่อสุดท้ายของข้างนี้แล้วนะทุกคน แบ่งเป็นสามช่อเหมือนเดิมเลย แล้วก็ถักเปียนะคะ ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวานะ เราก็เสร็จข้างแรกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพิงขอตัวไปทำอีกข้างนึงก่อนนะ เรามาดูตอนที่พิงทำเสร็จแล้วว่ามันเป็นทรงผมยังไงกันนะคะ ทรงผมที่สองพิงก็เสร็จกันแล้วค่ะ ดูสิ มันน่ารักมากเลย คือมัดแกะใช่ไหมทุกคน แล้วก็ถักเปียข้างละสามเส้นเนาะ คือแบบมันดูเป็นสาวขี้เล่นซนๆอ่ะ ซึ่งแบบมันเข้ากับเรามากเลย ชอบทรงนี้มากเลยแก ไปดู finish look กันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ดู finish look พิงแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบทรงที่พิงทำหรือเปล่า ชอบไม่ชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกพิงด้วยนะ หรืออยากให้พิงทำทรงไหนก็สามารถบอกพิงไว้ได้เหมือนกันนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พิงด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามพิงทุกช่องทางเลยนะคะ วันนี้พิงไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย